สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 13 ตุลาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำอิหร่านได้โทรศัพท์สายตรงถึงเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดีอาระเบียซึ่งการพูดคุยนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2566 เพื่อหารือเกี่ยวกับวิกฤตครั้งล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลของทั้งสองประเทศเกี่ยวกับผลการหารือแต่ตามรายงานข่าวของ SPA เน้นย้ำจุดยืนอันหนักแน่นว่าซาอุดีอาระเบียให้การสนับสนุนปาเลสไตน์และผู้นำทั้งสองประเทศคัดค้านการกระทำของฝ่ายใดก็ตามซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนอย่างไรก็ตาม ตอนนี้อิสราเอลและซาอุดีอาระเบียอยู่บนเส้นทางของการเจรจาเพื่อนำไปสู่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกระนั้นเองรัฐบาลซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านก็เพิ่งที่จะกลับมามีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยมีจีนนั้นทำหน้าที่เป็นคนกลางด้านหน่วยข่าวกรองของสหรัฐยังคงเชื่อมั่นว่าอิหร่านนั้นมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสในครั้งนี้ที่ใช้ชื่อว่าอัลอักซอฟลัดตามชื่อของมัสยิดอัลอักซอในเมืองเยรูซาเล็ม อย่างไรก็ตามทางด้านเจคซิลิเวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวก็บอกว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนขณะที่ทางด้านอัญญาตอเลาะอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านกล่าวถึงการสู้รบครั้งล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ปะทุขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั้นว่าบรรดากลุ่มผู้สนับสนุนรัฐไซออนิสต์ที่หมายถึงอิสราเอลพร้อมใจกันสร้างและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จตลอดระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าอิหร่านนั้นมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิงทั้งนี้ ทางด้านผู้นำสูงสุดของอิหร่านยืนยันจุดยืนอันมุ่งมั่นของอิหร่านในการสนับสนุนปกป้องและอยู่เคียงข้างชาวปาเลสไตน์ขณะที่รัฐไซออนิสต์กำลังเผชิญกับความล้มเหลวที่ไม่อาจฟื้นคืนได้ทั้งด้านข่าวกรองและการทหารพร้อมทั้งทิ้งท้ายว่ารัฐไซออนิสต์นั้นเป็นฝ่ายสร้างความวิบัติให้กับตัวเองในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมและกองทัพของอิสราเอลนั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าเป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการต่อกลุ่มฮามาสคือการขุดรากถอนโคนเครือข่ายกลุ่มฮามาสทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายการเมืองเนื่องจากเป็นโครงข่ายอำนาจที่เชื่อมโยงถึงกันโดยมีการระบุชื่อของทางด้านยายาซินว่าผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสประจำฉนวนกาซาเป็นบุคคลที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแม้แถลงการของฝ่ายความมั่นคงอิสราเอลไม่ได้ระบุชื่อบุคคลอื่นใดอีกแต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงอิสราเอลให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่ายังมีสมาชิกระดับสูงของกลุ่มฮามาสอีก2คนซึ่งอยู่ในบัญชีดำรอบนี้ก็คือซาเล่อันอารูรีแกนนำกลุ่มฮามาสในเลบานอนและทางด้านโมฮัมเหม็ดดีฟผู้บัญชาการของอัลกาซัมซึ่งเป็นกองกำลังฝ่ายทหารของกลุ่มฮามาสทั้งนี้หลายฝ่ายในอิสราเอลเชื่อกันว่า ดีฟหรือว่าโมฮัมเหม็ดดีฟโมฮัมเหม็ดเดฟนั้นเนี่ยครับเป็นที่รู้จักกันของนักรบตาเดียวจากการสูญเสียดวงตาหนึ่งข้างในสมรภูมิรบคือผู้วางแผนปฏิบัติการอัลอักซอฟลัดที่นักรบฮามาส 1,500 คนข้ามพรมแดนจากฉนวนกาซาเข้าไปภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์ครับ